คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่ช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ตอนนี้คะแนนของทั้งแฮร์ริสและทรัมป์ยังคงคู่คี่สูสี แต่การเลือกตั้งของเขานักวิเคราะห์มองว่ามหา ต้องเรียกว่าอภิมหาเศรษฐีเพียงแค่หยิบมืออาจจะเปลี่ยนผลการเลือกตั้งได้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในเส้นชัยสู่ทำเนียบขาวจากคุณเนทรานเนชั่นครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ได้ในเส้นชัยสู่ทำเนียบขาว By AI Reporter กับเนทรานเนชั่น อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะต้องเผชิญปัญหาทางกฎหมายที่ร้ายแรง ถ้าเขาพ่ายแพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดี โดยเฉพาะคดีที่รัฐบาลกลางเป็นโจทก์ นิตยสารนิววีครายงานอ้างความเห็นของเกรกเจอร์เมน นักวิเคราะห์ด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยซีราคิวในนิวยอร์กว่า อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะต้องเอาชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ได้ เพื่อสู้คดีอาญาที่รัฐบาลกลางเป็นโจทก์กรณีนำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งประธานาธิบดี ติดตัวไปที่คฤหาสน์ส่วนตัวที่มาอาลาโก รัฐฟลอริดา แทนที่จะส่งคืนให้สำนักงานบริหารเอกสารและบันทึกแห่งชาติ ซึ่งเมื่อถูกทวงถาม เขาก็ส่งคืนเอกสารไม่ครบ จนกระทั่งเดือนสิงหาคมปี 2565 สำนักงานสืบสวนสอบสวนกลาง หรือ FBI ได้บุกค้นคฤหาสน์และพบเอกสารลับมากกว่า 100 ฉบับ ที่มีเครื่องหมายชัดเจนว่าเป็นเอกสารลับ ทรัมป์ถูกตั้งข้อหากักเก็บข้อมูลการป้องกันประเทศ โดยเจตนา สมคบคิดขัดขวางการยุติธรรม กักเก็บเอกสาร ปกปิดเอกสาร โดยทุจริต ปกปิดเอกสาร ระหว่างการสอบสวนของรัฐบาลกลาง มีส่วนร่วมในแผนการปกปิด และให้คำกล่าวอันเป็นเท็จ รวม 40 กระทง ซึ่งถ้าเขาแพ้การเลือกตั้ง กระทรวงยุติธรรม อาจตั้งอัยการขึ้นมาจัดการคดีนี้ แต่ถ้าชนะ เขามีทางเลือกมากมายในการยุติคดี ที่รวมทั้งการแต่งตั้งอัยการสูงสุด ที่จะถอนข้อกล่าวหา หรือใช้วิธีนิรโทษกรรมตัวเองก็ได้ อภิมหาเศรษฐีจำนวนแค่หยิบมืออาจพลิกผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐได้ จากการที่พวกเขาทุ่มเงินให้กับตัวเลือกที่สนับสนุนให้คว้าชัยชนะให้ได้ รองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังมีคะแนนเชื่อเฉือนกันแบบหายใจรดต้นคอ ขณะเข้าใกล้วันเลือกตั้งที่ได้ชื่อว่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังแต่ละฝ่ายกับพันธมิตร สามารถระดมทุนที่ใช้ในการหาเสียงได้มากกว่า 3,800 ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ช่วงกลางเดือน รายงานของ Financial Times ระบุว่าเหล่าอภิมหาเศรษฐีได้บริจาคเงินอย่างน้อย 695 ล้านดอลลาร์หรือราว 18% ของเงินทั้งหมดที่ระดมได้ในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ มีผู้ที่อยู่ในทำเนียบมหาเศรษฐีของสหรัฐ อย่างน้อย 144 คน จากทั้งหมดราว 800 คน ที่รวบรวมโดยนิตยสาร Forbes ถูกระบุว่ากำลังใช้ความมั่งคั่งของพวกเขา ควบคุมการเลือกตั้งปี 2024 จากการที่ปริมาณเงินสดที่ไหลเข้าสู่การเมืองสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเงินบริจาคของแฮร์ริสราว 6% หรือ 128 ล้านดอลลาร์มาจากพวกมหาเศรษฐี ซึ่งเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่าทรัมป์ที่ได้ชื่อว่าพึ่งพาเงินของชนชั้นสูงในสหรัฐมาโดยตลอด โดยพบว่าเงินที่ใช้ในการหาเสียงที่ระดมได้ 432 ล้านดอลลาร์ หรือ 34% ของเงินบริจาคทั้งหมด มาจากผู้บริจาครายใหญ่เพียง 4 รายเท่านั้น พบกับความเคลื่อนไหวการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ในเส้นชัยสู่ทำเนียบขาวในช่วงต่อไป สวัสดีครับ